Friends to introduce himself and his topic.
Thank you, Pinan. Good morning, everyone. My name is Panupong Luthongchan. I am also a diploma student from Foreign Language at Yasothon Technical College. In today's presentation, I will covering sorry. In today's presentation, I will cover
We saw an opportunity to create something special by designing a unique T-shirt.
On TikTok. Before posting the video on TikTok, it undergoes a review by
So we post our we post our first video on TikTok for the first time on October twenty. Yes.
If you have an uh, TikTok application, you can search uh, the name of our channel.
ตั้งแต่เมื่อวานนะคะเนี่ย
น่า eat มาก
คุณรู้ได้ไงคะ
น่า eat มากครับ
อ่ะอามเป็นยังไงคะคำแรกรสอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็น
หมาล่าไม่เปรี้ยวนะคะ ถ้าเปรี้ยวก็คือ
อันนี้อันนี้รสลาบเหรอคะ
อันนี้หมาล่า
อะไรคะ
อันนี้หม่าล่า
อร่อยนะครับ feel คล้ายๆไอ้หมึกกรุบหมึกกรุบ
ทานสูใช่ไหมคะ ใช่ค่ะหนูก็
อ่าเอาอีกหนึ่งรสชาติค่ะ ไป next อย่าสั่นอย่าสั่นค่ะ กินแล้วไม่ตายค่ะ อ่า
นี่รสอะไร
เอ่อ
อันนี้รสอะไรนะ
หนึ่งหกหกเก้าได้เลยค่ะ
หอมหอมก่อน ดมเหมือนไวน์ก่อนค่ะ
อืม
อืม
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมาก
เปรี้ยวเปรี้ยวเค็มกำลังดี
เปรี้ยวเค็มกำลังดี
บูดหรือเปล่า
ไม่บูดค่ะ
ให้ปีนเข้าไปข้างในหน่อย
เหลือใคร
พี่พี่ทำไมไม่อยู่ข้างนอก
ขยับออกไม่ได้เพื่อผ่านน้องเด็ก
เลยครับ
ค่ะแถมเลยค่ะ